สวัสดีผมเกษตรน้อยร้อยล้านผมจะบอกข้อดีของไก่ไซง่อนมี8ข้อดี1กระดูกใหญ่กระดูกแข็งแรงจึงมีไขกระดูกมากและไขกระดูกคือปอดสำรองช่วยหายใจการส่งกำลังสำรองภายในร่างกายดีมากจึงมีความอึดยืดระยะเมื่อหมดยกอาจดูเพลียๆบ้าง แต่เมื่อให้น้ำแล้วพละกำลังจะกลับคืนสู่สภาพเดิมเร็วมากไก่จะดูสดชื่นฟื้นตัวเร็วและหากเบียดสูสีมักจะเป็นตัวชนะมากกว่า ข้อ 2 กล้ามเนื้อแข็งแรงมากเนื้อแน่นกระดูกและเส้นเอ็นดีมากซึ่งถ้าเปรียบไก่ตีกันโดยวัดรอบอกแบบไทยไก่ไซง่อนจะได้เปรียบเพราะมันจะมีน้ำหนักตัวมากกว่าไก่ไทยข้อ 3 ปอดและระบบหมุนเวียนเลือดรวมทั้งหัวใจดีมากมันจึงออกกำลังกายได้นานๆและฟื้นตัวจากการตีเร็วมากหายเหนื่อยเร็วถ้าเลี้ยงได้ที่แล้วในระหว่างที่ตีกันมันจะไม่อ้าปากหอบ เนื่องจากมีสภาพของอวัยวะภายนอกและภายในดีมากจึงแข็งแรงเร็วเลี้ยงไม่นานก็นำไปตีได้ ข้อ 4ปากใหญ่หนาแข็งแรงประกอบกับกล้ามเนื้อที่แข็งแรงดังนั้นเมื่อมันจิกจึงทำให้เกิดบาดแผลที่หนังของคู่ต่อสู้ได้มากกว่าทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ตั้งแต่ต้นเพราะปากจะต้องใช้จับตีหากปากเหนียว ปากทนจะได้เปรียบคู่ต่อสู้มาก ข้อ 5 หนังหนาหนังเหนียวเปิดแผลยากตีให้ฉีกขาดหรือแตกได้ยากถูกตีหัวมากๆหัวจะไม่ค่อยบวมด้านหัวไม่ค่อยแตกเมื่อให้น้ำและติดกระเบื้องแล้วหนังหัวเกือบเหมือนเป็นปกติ และในการเลี้ยงไม่ต้องอาบขมิ้นผสมปูนบ่อยครั้งเพราะหากอาบบ่อยครั้งจะทำให้ขนเปราะหักง่ายและทำให้ไก่มีขนโรยเร็วถ่ายขนเร็วทำให้การเลี้ยงชนสั้นลงการมีหนังหนานั้นได้เปรียบมากหากกติกาเป็นแบบพันเดือย หรือสวมนวมเดือยส่วนมากมีความทรหดสูงมากแต่จะต้องมีการคัดพันธุ์ด้วยเพราะไก่ไซง่อนบางเหล่าก็จะใจเสาะไม่แตกต่างจากไก่ชนสายพันธุ์อื่นเช่นกันข้อ 6 ตีลำหนักลำโตและเจ็บปวดฝังลึกกว่าสายพันธุ์อื่นเมื่อตีเป้าหนาปล่อยแข้งแรงมากการตีแต่ละครั้งของมันจึงทำให้คู่ต่อสู้เจ็บลึกๆได้มากตีไก่ฝังแข้งตีไก่หยุดชะงักตีไก่ปวดตีไก่กลัวเช่นตีตัวเป็นต้น ทั้งนี้เพราะไก่ไซง่อนกระดูกใหญ่แข็งและแข็งแรงโค่นยากจะได้เปรียบคู่ต่อสู้มากหากชนภายใต้กติกาพันเดือยหรือสวมเดือย ข้อ 7 มีขนาดใหญ่ปานกลางถึงใหญ่ แต่ไม่ใหญ่มากเกินไปจึงเป็นพันธุ์ที่เหมาะในการเป็นพันธุ์ยืนในการผสมพันธุ์เพื่อสร้างพันธุ์ใหม่ ข้อ 8 มีความอดทนเป็นเลิศไม่กลัวไก่โดนตีเจ็บแค่ไหนก็จะวิ่งเข้าใส่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ EP หน้า